お前、どう生きるつもりだ。
ใน Vinland Saga ครับทั้งทอร์ฟีนที่เป็นตัวละครหลักแล้วก็เจ้าชายคนุตเนี่ยมีปลายทางที่เหมือนกันก็คือโลกที่ดีกว่าหรือว่าดินแดนในอุดมคติ ที่จะไม่มีความโหดร้ายแล้วก็ความรุนแรงเหมือนที่ในอดีตที่ทั้งสองคนได้เคยเผชิญมา แม้ในความเป็นจริงเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจในประเด็นนี้เลยก็คือทั้งคู่เนี่ยมีแนวทางแล้วก็ความคิดที่สวนทางกันแต่ว่ามีปลายทางแบบเดียวกัน ทั้งสองคนเนี่ยมีจุดเริ่มต้นของแนวคิดการสร้างโลกที่ดีกว่าเนี่ยมาจากความรุนแรงคล้ายๆกัน ที่ตลกร้ายก็คือทั้งสองคนเนี่ยถูกสร้างจุดเริ่มต้นนี้มาด้วยคนคนเดียวกันเลยสิครับ
前金で金ごポンド追加。ってことでよろしいかな？
ทอร์ฟินเป็นเด็กชายที่เติบโตมาท่ามกลางไฟสงครามครับเขามีพ่อผู้เป็นแบบอย่างเนี่ยถูกพรากชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของเขาและนับจากนั้นมันก็ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยถูกลากออกจากกรอบเดิมๆไปสู่ความเกลียดชัง เขามีชีวิตอยู่ด้วยแรงขับเคลื่อนในชีวิตเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือความแค้นครับแรงจูงใจในการมีชีวิตอยู่รอดต่อไปของเขามันถูก drive ด้วยความแค้นที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่สังหารพ่อของเขาอย่างอาร์สคลัสทำให้เขาตัดสินใจที่จะติดตามอาร์สคลัสไปจนกว่าเขาจะสามารถล้างแค้นให้พ่อของเขาได้นะครับมันมากพอที่จะทำให้เขาแทบจะไม่สนใจสิ่งสำคัญอย่างอื่นในชีวิตของเขาเลยแบบเหมือนกับว่ากูแค้นเนี่ยกูมีความแค้นเนี่ยนำหน้าแค่ตรงเนี้ย นั่นส่งผลให้ชีวิตในวัยเด็กของเขาเขาไม่ได้เรียนรู้อย่างอื่นเลยครับนอกจากวิธีการเอาตัวรอดแล้วก็การอยู่ในสังคมที่มันมีผลกระทบมาจากไฟสงครามแล้วก็ความรุนแรงแต่วันหนึ่งเขากลับพบว่าการล้างแค้นที่เขายึดถือมาตลอดชีวิตเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเพราะว่าคนที่เขาเอาความเกลียดแค้นเอามาเกาะติดเอาไว้เนี่ยถูกพรากชีวิตไปโดยคนอื่นที่โดยไม่ใช่ฝีมือของเขาเองเพราะว่าในชีวิตที่ผ่านมาเขาไม่มีอย่างอื่นนอกจากความแค้นเลยครับที่จะทำให้เขาแบบมีแรงจูงใจในการมีชีวิตหลังจากนั้นมันทำให้ทอร์ฟีนเนี่ยหลุดจากเปลือกเดิมของเขาแล้วก็ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าที่มีอยู่ในจิตใจของเขาเขามีโอกาสและมีเวลาได้ทบทวนสิ่งที่เขาเคยทำมาทั้งหมดในอดีตที่เป็นผลมาจากความแค้นแล้วก็รวมถึงคำสอนของพ่อเขาที่เคยบอกไว้หรือแม้กระทั่งตัวอาร์สคลัสเองและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งของเขาครับด้วยสายตาและการมองโลกที่เปลี่ยนไปเขาเริ่มเชื่อว่าโลกที่สงบสุขเนี่ยจะถูกสร้างได้โดยที่ไม่ใช่ด้วยคมดาบแต่ว่าเป็นด้วยมือที่เริ่มต้นสร้างขึ้นและกลายเป็นคนที่ปฏิเสธการฆ่าฟันโดยสิ้นเชิงจนกลายเป็นผู้ที่ยึดมั่นในในความเชื่อที่ว่าตัวเขานั้นไม่มีศัตรู
やったー！最後の一本終わったぞ！
และในขณะเดียวกันเจ้าชายคนุตผู้ที่เติบโตแล้วก็หล่อหลอมมาด้วยความกลัวเนี่ยเขาเติบโตมาในวังวนของการแย่งชิงอำนาจครับแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาของเขาเนี่ยมันถูกความจริงของโลกเนี่ยบดขยี้ซะจนไม่เหลือชิ้นดีแม้กระทั่งผู้ติดตามของเขาอย่างแร็กนาเนี่ยก็ยังกลายเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งที่จะต้องหายไปเพื่อทำให้ ตัวเขาเนี่ยหลุดจากกรอบเดิมๆเพื่อเดินหน้าไปข้างหน้าได้ในฐานะกษัตริย์ แล้วก็โดยอัสคารัตคนเดิมนี่แหละครับ
何があろうとクヌート殿下をお守りし。
อัสคารัตตัดสินใจที่จะผลักดันคนุตให้เดินไปข้างหน้าแล้วก็เหมือนเขากดสวิตช์นะครับเมื่อความสูญเสียเกิดขึ้นกับตัวคนุตนะครับมันทำให้เหมือนเขาหลุดออกจากกรอบเดิมๆที่เคยมีอยู่แล้วจากเจ้าชายผู้หวาดกลัวทำให้คนุตเขาเหมือนองค์ลงอะครับเมื่อเขาได้รับคำตอบว่าความรักที่แท้จริงแล้วคืออะไรและทำไมถึงมีความสูญเสียเกิดขึ้นมันทำให้เขาก้าวขึ้นมาจากเจ้าชายกลายเป็นกษัตริย์ที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เขาต้องสูญเสียอะไรในชีวิตไปอีกแต่ว่าเส้นทางที่เขาเลือกมันต่างจากทอฟินครับคนุตเลือกเส้นทางของการควบคุมครับไม่ใช่ด้วยไม่ใช่ด้วยความรักแต่ด้วยความกลัวเพื่อที่จะสร้างโลกในอุดมคติที่มันเป็นมันเป็นโลกเดียวกันนี่แหละที่มันปราศจากความรุนแรงแล้วก็สงครามเป็นโลกที่เขาเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่จะสามารถมอบให้เขาได้
それが王の務めだ。
ทีนี้พอผมได้ลองมานั่งหาข้อมูลนะผมพบว่ามันมีแนวคิดอยู่สองแบบที่เราอาจจะสามารถหยิบมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวของ Vinland Saga ได้แนวคิดแรกจะมาจากลีโอโทลสตอยก็คือแนวคิดของอหิงสาและสันติภาพจากภายใน โทลสตอยเป็นนักเขียนชาวรัสเซียที่โด่งดังมาจากผลงานอย่าง War and Peace นะครับแล้วก็ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยเขาหันมาสนใจปรัชญาทางศีลธรรมและศาสนาอย่างลึกซึ้งมากขึ้นทอฟินอาจสอดคล้องกับแนวคิดของโทลสตอยและคานธีที่เชื่อในการเปลี่ยนแปลงโลกผ่านอหิงสาและและการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากตัวเองก่อนโทลสตอยเชื่อว่าโลกจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มที่ตัวมนุษย์ไม่เริ่มที่ตัวเองก่อนครับเขาจึงต่อต้านความรุนแรงทุกชนิดแม้แต่แม้แต่เพื่อจุดหมายที่ดีแม้แม้แต่เพื่อจุดประสงค์ที่ดีโทลสตอยกล่าวว่าความรุนแรงเนี่ยจะนำมาซึ่งความรุนแรงต่อไปโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็เขาบอกว่าทางออกของโลกที่ขัดแย้งเนี่ยมันก็คือการเข้าใจและให้อภัยผู้อื่นครับโดยที่ผมคิดว่าตรงนี้แหละมันอาจจะสอดคล้องกับทอฟินว่าเขาเป็นภาพแทนของแนวคิดของโทลสตอยอย่างชัดเจนเลยครับว่าหลังจากที่เขาหลุดพ้นจากวังวนของความแค้นเขาเลือกที่จะไม่จับอาวุธอีกเลยแม้กระทั่งในตอนที่เขาจะต้องหยุดยั้งเฮบิในในในแผนการช่วยเหลือกาด้าของเขาอะเขาก็เลือกที่จะไม่จับอาวุธขึ้นมาแต่ว่าลักษณะการต่อสู้ของเขามันยังคงเป็นมันยังคงเป็นสไตล์เดิมเราจะสังเกตเห็นว่าเขายังคงตั้งท่าเหมือนเดิมแต่ว่าตัวเขาไม่ได้ถืออาวุธทอฟินเริ่มคิดว่าศัตรูของเขาเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเขาเหมือนกันเขาเชื่อว่าความหมายของชีวิตที่แท้จริงคือการสร้างไม่ใช่การทำลายครับอย่างในคำพูดที่เขาบอกว่าตัวข้านั้นไม่มีศัตรูนี่ก็เป็นเป็นการสะท้อนแนวคิดของโทสตอยอย่างชัดเจนและแนวคิดอีกอันนึงก็เป็นของนิโคโลมาเคียเวลลี่ที่เป็นแนวคิดที่บอกว่าอำนาจและการเมืองที่ไร้ความฝันครับ มาเคียเวลลี่เป็นนักการเมืองและนักคิดในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของอิตาลีครับเขาเขียนหนังสือเรื่อง The Prince หรือเจ้าผู้ครองนครเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ว่าด้วยการเมืองที่อาจจะทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับคนุตสามารถเป็นตัวแทนของแนวคิดของมาเคียเวลลี่ที่ที่บอกว่าอำนาจและความกลัวคือสิ่งจำเป็นในการปกครองนะครับเพราะเขาเชื่อว่าความดีและความถูกต้องเนี่ยจะถูกสร้างขึ้น ด้วยอำนาจและพลังในการควบคุม แนวคิดหลักๆเลยของมาเคียเวลลี่เนี่ยก็คือผลลัพธ์สำคัญกว่าวิธีการครับเขาเสนอว่าผู้ปกครองที่ดีเนี่ยจะต้องรู้จักการใช้ความเมตตาแล้วก็ความโหดเหี้ยมเนี่ยให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ถ้าการหลอกลวงหรือการเข่นฆ่าจะทำให้รัฐมั่นคง ก็จงทำ
それが利口だ。
เขาเชื่อว่ามนุษย์โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัว และอำนาจก็เป็นเหมือนกับเครื่องมือในการควบคุมความเห็นแก่ตัวนั้นนะครับ ผมอาจจะลองเชื่อมโยงคนุตเข้ากับแนวคิดนี้ที่ว่าคนุตเนี่ยเป็นคนที่ใช้อำนาจในการควบคุม เพราะเขาเชื่อว่าโลกจะเกิดความสงบสุขได้ก็ต่อเมื่อเขาเป็นคนกำหนดมัน เขาสังเวยได้แม้กระทั่งพี่ชายของเขาหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเพื่อสร้างโลกที่เขาเชื่อว่าโลกนี้มันจะไม่มีพระเจ้าคอยช่วยเหลืออยู่ มันเลยอาจจะเป็นการตีความที่ตรงกับแนวคิดของมาเคียเวลลี่ที่ว่ากษัตริย์เนี่ยจะต้องเด็ดขาดถ้าเกิดว่าต้องการให้อาณาจักรอยู่รอดต่อไป มาเคียเวลลี่บอกว่าถ้าคุณจะเป็นคนดีในโลกที่เลวร้ายเนี่ย คุณจะถูกเหยียบย่ำ และนี่ค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่สะท้อนอยู่ในแนวคิดของคนุตมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เขาได้ ลองขึ้นมาปกครอง ลองลองขึ้นมาเป็นผู้ปกครองหลังจากการเสียสละของอาร์สคารัสในครั้งนั้น ผมอยากพูดว่าทั้งสองแนวคิดเนี่ยมันมีปลายทางที่เหมือนกันก็คือดินแดนที่ปราศจากสงคราม แต่ว่าในสองแนวคิดสองเส้นทางเนี่ยมันถูกผลักมาจากจุดเดียวกันก็คือความสูญเสีย แต่สิ่งที่พวกเขาเลือกที่จะทำเนี่ยมันแตกต่างกัน ทอร์ฟินคือชายที่เดินผ่านไฟสงครามมาตลอดชีวิตครับ เขาเคยเชื่อว่าความแค้นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่เมื่อเขามองเห็นความว่างเปล่าในปลายทางของมันแล้วเนี่ย เขาเลือกโยนดาบทิ้งแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ใช่นักรบ ทอร์ฟินเลือกที่จะเชื่อในการให้อภัยแล้วก็ไม่หวนกลับไปสู่วัฏจักรหรือว่าวงจรอุบาทของความรุนแรงอีก เพื่อที่เขาต้องการจะสร้างดินแดนที่ปราศจากสงคราม คนุตเลือกที่จะเชื่อในอำนาจและการควบคุมทิศทางของสิ่งที่ตนเองศรัทธาว่ามันจะนำมาซึ่งดินแดนที่ปราศจากสงครามดินแดนที่สงบสุข ในทางกลับกันเขาเป็นกษัตริย์ผู้แบกโลกไว้ทั้งใบครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่เชื่อไม่ไม่ศรัทธาในพระเจ้าอีกต่อไป และเขาเชื่อว่าโลกที่สงบสุขเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นได้ด้วยด้วยการควบคุมทิศทางของเขาเท่านั้น แล้วก็ถึงแม้จะต้องสูญเสียอะไรไปก็ตามแม้กระทั่งแม้กระทั่งการเสียสละพี่น้องร่วมสายเลือดของเขาเองก็ตาม คนหนึ่งจะสร้างโลกขึ้นมาด้วยแนวคิดที่ว่าตัวเขานั้นไม่มีศัตรู ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างมันขึ้นมาด้วยแนวคิดที่ว่าอำนาจจะทำให้ทุกอย่างสำเร็จ มันเป็นแนวทางที่มันขนานเป็นเส้นเดียวกัน แต่ว่าไม่มีวันบรรจบกัน แต่ทั้งสองแนวทางเนี่ยมีปลายทางที่มีความหวังเหมือนกันครับว่าที่ปลายทางของพวกเขาทั้งสองเส้นทางเนี่ยมันจะไม่มีศัตรูไม่มีสงครามในโลกนี้อีกต่อไป ผมเพิ่งจะดูจบในซีซั่นสองเมื่อเร็วๆนี้เลยครับ แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ามันยังตราตรึงอยู่ ในในทีแรกผมเห็นเรื่องนี้เป็นไวรัลอยู่สักพักหนึ่งแล้วในในประโยคที่บอกว่าตัวข้าไม่มีศัตรู พอเลยพอตอนที่เริ่มดูผมก็เลยเข้าใจว่าโอเค เดี๋ยวทอฟินเขาก็จะมีเขาก็จะมีปลายทางที่เป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ แต่ว่าต่อให้ผมรู้แล้วว่าปลายทางของทอฟินมันจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าวิธีการในการนำเสนอเนี่ยมันยังคงมันยังคงทรงพลังมากๆใน ในบางประเด็นเนี่ยมันก็มันก็รุนแรงซะจนปกติผมเวลาดูการ์ตูนผมจะดูตอนกลางคืนแต่ว่าในปมของตัวละครอย่างอานิสนะครับทำให้ผมนอนไม่ค่อยหลับเลย <laughs> นะครับในในส่วนซีนโรงนาหลังจากที่เรื่องมันสงบลงแล้วก็ตัวเคทิลเนี่ยกลับมาที่ฟาร์มแล้วอะผมดูตอนนั้นจบแล้วผมผมนอนไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันมีบรรยากาศในคล้ายๆกับในเรื่องสุริยปาททฤษฎีสีเลือดเป็นเป็นอีกเรื่องที่ผมอยากให้อยากให้ลองดูเพราะว่ามันก็มีปรัชญามีประเด็นหลายๆอย่างอยู่ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะการตีความเนี่ยมันก็อาจจะไปได้หลายทางเหมือนกันแล้วก็ก็แนะนำเลยครับเป็นเรื่องราวของการละทิ้งอดีตแล้วก็การสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ผ่านการบอกเล่าในธีมของสงครามในยุคไวกิ้ง ถ้าใครชอบไวกิ้งเนี่ยก็อาจจะชอบเรื่องนี้ได้ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แนะนำเลยครับอืม